สวัสดีครับ กลับมาพบกับเฮียเอกหลังเซียนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนนะครับไม่ได้สอนดีกว่า คือเป็นการรีวิว Windows 10 นะครับเวอร์ชั่น 2004 นะครับ ซึ่งทำการออกมาให้เพื่อนๆทำการอัปเดตนะแล้วนะครับสำหรับใครที่ใช้ Windows ที่เป็นเวอร์ชันเก่านะครับไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชัน1909 1903 1809 1803 พวกนี้นะครับ ตอนนี้นะครับ Windows นะครับเดือนพฤษภามิถุนาตอนนี้นะครับทาง Microsoft ได้ทำการปล่อยให้เพื่อนๆทำการดาวน์โหลดเวอร์ชัน 2004 นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเราจะมารีวิวกันว่ามีการปรับเปลี่ยนอะไรบ้างไปจากเวอร์ชันเดิมๆนะครับ ซึ่งเบื้องต้นนะครับวิธีการอัปเดตเลยนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆเข้ามาดูก็แค่กดไปที่ปุ่ม Start แล้วก็กดไปที่ปุ่ม Setting จากนั้นไปที่ Update and Security นะครับ ตรงนี้นะครับเพื่อนมันจะมีตรงในส่วนของ Windows Update นะครับ มันจะมีสำหรับใครที่เป็นเวอร์ชั่นที่ต่ำกว่า 2004 นะครับ มันจะมีขึ้นให้ทำการกดอัปเดต ถ้าเป็นเวอร์ชัน1909 มันจะเห็นขึ้นมาเลยว่าให้ทำการกดอัปเดตตัว Windows 2004 นะครับ ซึ่งเวลาในการอัปเดตก็จะประมาณอยู่ครึ่งชั่วโมงนะครับในส่วนนี้ ซึ่งตอนนี้นะครับแอดมินเองก็ทำการติดตั้งเรียบร้อยนะครับสำหรับเวอร์ชัน 2004 นะครับ สังเกตดูได้จากตัว about แล้วมาที่ Windows Specification นะครับ ในส่วนของเวอร์ชันตอนนี้เป็นเวอร์ชัน 2004 เรียบร้อยนะครับ เรามารีวิวกันเลยนะครับว่าเวอร์ชัน Windows ตัวนี้มีอะไรบ้างนะครับที่แปลกใหม่นะครับ ก็พอดีผมมานั่งอ่านในหน้าเว็บของ Microsoft เองนะครับ แล้วผมก็สรุปคร่าวๆนะครับสำหรับฟังก์ชันที่คิดว่าพวกเราจะได้ใช้นะครับแต่ถ้าฟังก์ชันบางฟังก์ชันอาจจะดูยุ่งยากเพราะมันเกี่ยวกับ IT นะ จริงๆมันมีหลายโมดูลเลยหลายฟังก์ชันเลยว่ามันมีออกอะไรมาบ้างนะครับ ก็เรามาดูกันฟังก์ชันแรกนะครับ ที่เพื่อนๆคงได้ใช้ก็คือฟังก์ชันในส่วนของตัวที่เป็นในส่วนของตัว Backup นะครับในส่วนของตัว Backup เองนะครับ มันสามารถ Backup ขึ้นคลาวด์ได้นะครับ ผมหาเมนูก่อนผมจำไม่ได้เข้ามาที่ในส่วนของ Backup นะครับ ก็ตัว Reset ตัว Windows นะครับ เราสามารถ Reset ผ่านบนคลาวด์ไปเก็บพื้นที่บนคลาวด์ได้ก็คือไปที่ Update Security แล้วก็มาที่ในส่วนของ Recover นะครับ Reset This PC นะครับ ในส่วนนี้มันเป็นของการ Backup นะครับเป็นการ Reset Windows นะครับ เพื่อนะครับเก็บ ในการ reset เป็นการเหมือนเพื่อนๆลง Windows ไปนะปะช่วงหนึ่งแล้วแล้วใช้ไปสักปีหนึ่งอาจจะมีปัญหาอะไรอย่างนี้นะครับ ก็มันช้าอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถกด reset นะครับ ซึ่งวิธีการ reset นะครับ ก็อันนี้เดี๋ยวผมก็มีคลิปอื่นที่อธิบายอยู่แล้วว่าวิธีการ reset ทำอย่างไร แต่ถามว่า สิ่งที่มันแตกต่างขึ้นมาคืออะไรเห็นไหมครับ มันสามารถเก็บพื้นที่นะครับ How would you like to reinstall Windows นะครับ ก็คือ Cloud Download นะครับ Download and install Windows นะครับ ผ่าน Cloud นะครับ แต่ถ้า Local Restore Restore ผ่าน this device นะครับ คือมันสามารถทำได้2 option นะครับว่าคุณจะ reset ผ่านตัว Cloud นะครับ หรือว่าจะ restore ผ่านตัว ที่เป็นอยู่ในฮาร์ดดิสก์ของเรานะครับ ในส่วนนี้มันก็จะเป็นเพิ่มในส่วนของ option ในการ Restore Reset ของตัว Windows 10 นะครับ ในส่วนนี้ แล้วก็ฟังก์ชันถัดมาคืออะไร ฟังก์ชันถัดมาก็ ในส่วนของนะครับ Task Manager นะครับ Task Manager ในส่วนของ Performance นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีการ์ดจอนะครับ มันจะขึ้นเป็นแท็บการ์ดจอขึ้นมาแล้วมันการ์ดจอเราสามารถดูอุณหภูมิอะไรต่างๆ ก็แค่พอดีของเฮียเองไม่มีการ์ดจอนะครับถ้าเพื่อนๆมีการ์ดจอนะครับ มันตรงนี้มันจะขึ้นว่าเป็น GPU นะครับ แล้วมันก็จะบอกเรื่อง performance ต่างๆ แล้วก็บอกเรื่องอุณหภูมิด้วย มันจะรายละเอียดมันจะบอกเพิ่มเติมมากมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ ในส่วนนี้ถ้าเพื่อนๆมีการ์ดจอก็ลองสังเกตดูได้ว่ามันมีนะครับ แล้วก็ในส่วนถัดมาก็คือตรง LAN นะครับ เราสามารถกดดู ได้ว่าตอนนี้แลนของเราเพื่อนๆใช้ data usage ก็คือจำนวน เมกะบิตนะครับที่ใช้ไปแล้วว่ากี่จิกกี่เมกอะไรประมาณอย่างนี้ครับ มันสามารถดูได้เป็นการ์ดแลนแยกออกจากกันเลยก็ถ้าสมมติว่าเครื่องเพื่อนๆมี แลนอันนึง wireless อันนึงเพื่อนๆก็จะเห็น 2 ใบนะครับ ในส่วนนี้ ก็จะดูว่าการ์ดแลนใบไหนใช้พื้นที่ใช้ ปริมาณ Data เท่าไหร่นะครับ ในส่วนนี้ แล้วก็สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ก็คือเป็นตัว DirectX นะครับ DirectX ในส่วนของตัว Windows 10 เวอร์ชัน2004 นะครับ มันจะเป็น DirectX เวอร์ชัน12 นะครับ ก็เพื่อนๆก็ดูแล้วกันว่า เกมที่เพื่อนๆใช้อยู่นี่ support DirectX 12 หรือเปล่า เพราะ DirectX 12 นี่เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับ ในการประมวลผล เกี่ยวกับการเล่นเกมนะครับ ในส่วนนี้ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือตัว Task View Task View เพื่อนๆสามารถทำการสร้างไปหลาย ๆ หน้าจอได้ แล้วก็สิ่งที่เพิ่มมาก็คือสามารถ rename หน้าจอได้นะครับ เห็นไหมครับ rename ตรง Desktop View นะครับ พวกนี้มันก็สามารถ rename ได้เผื่อเพื่อนๆตอน Present นะครับ ในส่วนนี้เพื่อนๆก็สามารถ ทำการปรับตามที่เพื่อนๆต้องการได้เลย ก็คือมันมีหลายเดสก์ท็อปนะครับ ในส่วนนี้มันก็เพิ่มขึ้นมาแล้วก็ปรับ rename ได้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ ในส่วนนี้ แล้วก็ในส่วนของที่ปรับปรุงก็เป็นในส่วนของ Cortana นะครับ เพิ่มภาษารับภาษาได้มากขึ้นนะครับ ในส่วนนี้ ก็จะประมาณนี้นะคร่าวๆนะครับ ถ้าอย่างอื่นที่ผมไม่ได้พูดถึงมันก็ ยังไงดี ในตัว Microsoft เองเขาก็สรุปว่าให้เหมือนกันนะครับ ว่ามันมีฟังก์ชันอะไรผมก็ยกตัวอย่างนะครับ ฟังก์ชันที่เพื่อนๆคิดว่าเพื่อนๆจะได้ใช้นะครับสำหรับพวก Virtualize นะครับที่เป็น Windows Sandbox นะครับ ก็จะมีการปรับปรุงอะไรพวกนี้เพิ่มมากขึ้นนะครับ ในส่วนนี้ก็เป็นฟังก์ชันที่เพิ่มเติมเพิ่มมากขึ้นนะครับ บางคนอาจจะไม่ได้ใช้ก็ได้นะครับตัว Virtualize ก็คือเป็นการจำลอง VM เป็นการจำลอง Windows Source Windows อีกทีหนึ่งเพื่อลองโปรแกรมต่างๆนะครับ แล้วก็อัปเดตพวก New Microsoft Edge อะไรต่างๆนะครับ ซึ่งเพื่อนๆอาจจะไม่ได้ใช้นะครับ ในส่วนนี้ก็ปรับปรุง Windows Search ให้ดีขึ้นนะครับ ก็ จะอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ อย่าง Reset This PC มันก็จะมี include ฟังก์ชันที่เป็น Cloud Download Option เห็นไหมครับ Task Manager ตัว GPU Temperature is available on performance ก็คืออย่างที่ผมบอกก็คือ ว่ามันมี อุณหภูมิดูได้ด้วยนะครับ ในส่วนนี้ แล้วก็ตัว disk type is now list แต่ละ disk ว่ามี performance ยังไงนะครับ ในส่วนนี้ มันก็จะมีการโชว์บอกอยู่เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ มันคือพูดง่ายๆมันบอกรายละเอียดเพิ่มมากขึ้นนะครับ เพิ่มเติมให้นิดนึงก็คือ ตัว ไหนตัวการดาวน์โหลดนะครับ ตัวดาวน์โหลด patch Windows เองเราสามารถปรับเป็น Megabit per ปรับ bandwidth ว่าเราจะให้เราทำการดาวน์โหลด Windows เท่าไหร่นะครับ กี่เมกในการดาวน์โหลดนะครับ โดยส่วนนี้ก็สามารถปรับได้นะครับ มันก็จะประมาณนี้จริงๆ มันก็มีหลาย option เนาะแต่ผมก็แสดงให้เพื่อนๆดูนะครับนะครับ New Cortana Experience นะครับ มันก็จะเป็นการปรับเล็กๆน้อยๆอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ ก็วันนี้ก็เป็นรีวิวคร่าวๆแล้วกันนะครับ ในส่วนของ Windows 10 เวอร์ชัน2004 นะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบนะครับ สามารถกดไลค์ กดแชร์ช่องเอกหลังเซียได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ